ผมมั่นใจว่าภายใน4 ปีนี้ ประเทศเราจะเจริญมากกว่าที่รัฐบาลอื่นๆ เคยทำมาครับ
ผมมั่นใจว่าภายใน4 ปีนี้ รัฐบาลจะทำให้ประเทศเจริญกว่ารัฐบาลอื่นที่เคยมีมาวาซาน <laughs> ขำไม่เศรษฐาจริงๆนะครับมันก็กล้าพูดนะ เนี่ยนะ กล้าพูดได้ยังไงวะนะจะเจริญกว่า รัฐบาลอื่นที่เคยมีมานะนี่9 เดือนแล้ว9 เดือน10 เดือนแล้วนะฮะ โอ้โหเจริญจริงๆฮะเจริญลงหวบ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 เลย <laughs> โอ้ยนะ ไอ้คำโม้คำอะไรพวกนี้นะมันเก่งเก่งนะครับมันสร้างสรรหาวาทกรรมที่จะสร้างภาพลักษณ์สร้างอะไรเนี่ยนะให้มันเนี่ยนะดูดีนะ นะครับ ขยันสร้างจริงๆเลยวาทกรรมเนี่ยนะ และที่สำคัญประชาชนก็ขยันเชื่อไอ้คนพวกนี้เนี่ยนี่แหละครับนักการเมืองนะมันก็พูดให้มันดูดีไปเรื่อยเปื่อยแต่พอเวลาทำจริงนะมันคนละเรื่อง นะครับ มันแบบคนละเรื่องละราวเลยนะตอนนี้ก็คืออะไรหุ้นก็ดิ่งลงนะฮะ ข้าวของก็แพงแก๊สก็แพงค่าอะไรก็ขึ้นเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ น้ำมันก็ขึ้น นะครับ เจริญตรงไหนวะ นะ เศรษฐกิจอะไรก็ลดหวบลดหวบนะ การค้าการขายก็ซบเซา นะครับ มันตรงกันข้ามไปหมดอะนะ สัตว์แต่จะพูดอะนะครับก็เหมือนที่องค์อิงพูดนั่นแหละบอก ปิดสวิตช์3 ปอคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่ะ มันก็พูดโม้ไปก่อนโม้ไปเรื่อยก่อน นะ นะครับพองานจริงเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องได้ราวนี่แม่คงแม่ค้านี่บ่นกันทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย นะว่าตลาดมันเงียบ นะครับ นะที่หลังก็อย่าไปเชื่อมันอีกนะครับนะ โอ้ย นะ ไม่ใช่เขาหาเสียงอะไรก็ไปเชื่อเขาหมดเชื่อเขาหมด นะครับ หาเสียงว่าลุงเป็นเผด็จการก็ไปเชื่อเขา นะ เป็นไงล่ะฮะยุคประชาธิปไตยตอนนี้ กินได้ไหมยุคประชาธิปไตยตอนนี้ นะครับเงียบกันไปหมดทุกที่ นะ ลุงตู่แกพูดไม่เก่งเท่าไอ้คนพวกนี้ไง ลุงตู่แกพูดด้วยความจริงใจพูดด้วย ความจริงทั้งนั้นเนี่ย ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ นะก็ไม่ได้พูดโม้โอ้โหผมจะทำให้ประเทศนี้เจริญรุ่งเรืองจะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีผมจะทำให้มันดีกว่าอะไรแกไม่พูดหรอก นะแกพูดตามความจริงนะครับ แต่ แกก็เสียทีนักการเมืองนั่นแหละ วาทกรรมแกไม่เก่ง ลุงตู่ นะแกสร้างวาทกรรมไม่เก่งแกเป็นคนจริงๆซื่อๆตรงๆนะครับก็เลยทำให้แกเนี่ยนะต้องแพ้เลือกตั้งไป วาทกรรมแกไม่เก่งเท่า นะ ก็การเลือกตั้งก็คือใครวาทกรรมเก่งใครพูดเก่งกว่าชนะแค่นั้นแหละครับ นะเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยนะ เขาไม่ได้ดูวันที่นะความจริงผลงานอะไรหรอกนะใครโกหกกว่าเก่งกว่าใครพูดเก่งกว่าก็ชนะ ก็เหมือนในพรรคก้าวไกลอ่ะมีผลงานอะไรไหมวันๆพูดโกหกเก่งพูด อะไรเก่งนะคนชอบพูดภาษาอังกฤษเก่งคนชอบ ได้รับเลือกตั้งนะคนรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าแต่คนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่าก็เหมือนกัน นะชอบคนพูดเก่ง แต่ไร้ฝีมือครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ